สวัสดีค่ะ แซนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา Apple มีงาน wwdc สองพันยี่สิบ ซึ่งมันเป็นธรรมเนียมทุกๆปีเลยนะคะ ที่ Apple จะมาโชว์ระบบปฏิบัติการใหม่ๆในงานนี้ค่ะ ซึ่งระบบปฏิบัติการใน iPhone และ iPad มาถึงระบบปฏิบัติการที่ สิบสี่ แล้วนะคะ หรือที่เราเรียกว่า ios สิบสี่ และ iPad OS 14 ค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะ Apple ก็มาโชว์ฟังก์ชันมากมายหลากหลายเลยค่ะ ซึ่งในแต่ละฟังก์ชันนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ iPhone และก็ iPad ของเราค่ะ แต่มันมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่แซนสะดุดและก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษค่ะ นั่นก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Apple Pencil นั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่า Scribble นะคะ มันมีความน่าสนใจและมันใช้อะไรได้บ้างนะคะ วันนี้แซนมาเล่าให้ฟังค่ะ คลิปนี้นะคะแซนจะพูดถึงประสิทธิภาพที่เพิ่มเข้ามาใน Apple Pencil หรือฟังก์ชันที่เรียกว่า Scribble เท่านั้นนะคะ อาจจะไม่ได้พูดถึงฟังก์ชันอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาใน iPad OS 14 นะคะ ฟังก์ชัน Scribble นี้นะคะ Apple เพิ่มเข้ามาเนี่ยด้วยแนวคิดที่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เวลาที่เราใช้ iPad กันใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากจะเขียน แล้วถ้าเราอยากจะสวิตช์มาเป็นการพิมพ์เนี่ย เราจะต้องวางปากกา Apple Pencil ลง แล้วเราค่อยมาพิมพ์ใช่ไหมคะ ซึ่งทำให้การทำงานนะคะ ไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นะคะ Apple เห็นปัญหานี้ค่ะ เขาก็เลยเพิ่มประสิทธิภาพเข้ามาใน Apple Pencil นะคะทำให้สามารถทำงานไหลลื่นได้มากขึ้นค่ะ เช่น การที่เราสามารถเขียนแล้วก็แปลงเป็นตัวพิมพ์ได้เลย การลบข้อความนะคะด้วย Apple Pencil หรือการเลือกข้อความต่างๆนะคะด้วย Apple Pencil ได้ค่ะทำให้การทำงานของเรานะคะไหลลื่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ มันก็เลยเกิดเป็นฟังก์ชันนี้นะคะ แต่มันยังคงน่าเสียดายนิดหน่อยค่ะ ที่ฟังก์ชันนี้นะคะ รองรับแค่ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาจีนเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีภาษาไทยค่ะ แต่แซนเชื่อว่านะคะ ในอนาคตอีกไม่นานนะคะ รองรับภาษาไทยแน่นอนค่ะ คือหน้าตาของ iPad OS 14 นะคะ ที่แซนทำการอัปเดตลงเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เวอร์ชันที่แซนอัปเดตมานะคะ ยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่ค่ะ เวอร์ชันเบต้านะคะ เป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาที่เขาจะหาข้อผิดพลาด เพื่อจะเอามาปรับปรุงเป็นเวอร์ชันหลักค่ะ ซึ่งเวอร์ชันหลักนะคะ Apple จะปล่อยในเดือนกันยาแล้วก็เดือนตุลาที่จะถึงนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะแซนยังไม่ค่อยแนะนำให้ใครโหลดเวอร์ชันเบต้ามาใช้นะคะ อยากให้รอเวอร์ชันหลักที่ Apple จะปล่อยมาดีกว่าค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาและ Apple เขาไม่ได้รับประกันด้วยนะคะ ฟังก์ชัน Scribble นะคะ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ดังนั้นนะคะ Apple เขาก็เลยมีฟังก์ชันในการเรียนรู้การใช้ Scribble ด้วยค่ะ เราสามารถเรียนรู้พร้อมกันได้นะคะ โดยที่ให้เราไปที่ Setting ค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกที่ Apple Pencil นะคะ แล้วเราก็จะเห็นหัวข้อคำว่า Scribble ค่ะ เราสามารถกดคำว่า Learn More ได้เลยค่ะ เขาก็จะสอนนะคะว่า Scribble เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ โดยอย่างแรกเลยค่ะ เราสามารถเขียนแล้วก็แปลงเป็นตัวพิมพ์ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันหลักของฟังก์ชันนี้เลยค่ะ อันต่อมานะคะ เราสามารถลบข้อความในการที่เราแค่ขีดฆ่าก็ได้ค่ะ เราอยากจะลบข้อความไหนนะคะ แล้วก็ขีดฆ่า ตรงข้อความนั้นได้เลยค่ะ อันต่อมานะคะ ถ้าเราอยากจะเลือกข้อความอะไรนะคะ เราสามารถใช้ Apple Pencil ของเราเนี่ยแหละ วงกลมในข้อความนั้นนะคะ ก็จะเป็นการ select นะคะ สังเกตไหมคะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องวางปากกาเลยนะคะ เราสามารถใช้ปากกาของเราเนี่ยแหละเลือกข้อความได้เลย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันต่อมานะคะ เราสามารถเพิ่มข้อความระหว่างคำได้นะคะ โดยการที่แค่เรากดค้างนะคะ มันก็จะขยายออกไปนะคะ เราก็สามารถเขียนอะไรเพิ่มเติมลงไปได้เลยค่ะ เป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยเนาะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เราสามารถแยกคำหรือทำให้คำมารวมกันได้นะคะ เพียงแค่ขีดเส้นตรงค่ะ ถ้าเราอยากจะแยกคำออกจากกันนะคะ ก็แค่ขีดเส้นตรงลงไปค่ะ อยากจะทำให้คำมันติดกันนะคะ ก็ขีดเส้นตรงลงไปเช่นกันค่ะ คำก็จะติดกัน อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันคร่าวๆนะคะ ที่สามารถทำได้ใน Scribble ใน Apple Pencil ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่มันน่าตื่นเต้นของ Scribble ก็คือปกติแล้วอะค่ะ เวลาที่ Apple นะคะทำฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ มักจะทำได้เพียงแอปของเขาเท่านั้น หรือแอปที่มันมากับ iPad เท่านั้นนะคะ ตอนแรกฉันก็คิดเหมือนกันนะคะว่าทำ Scribble ออกมาคือการเขียนแล้วก็แปลงเป็นข้อความเนี่ย มันคงทำได้เฉพาะแอปอย่าง Note อย่าง Reminder หรือ Calendar เท่านั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะ มันสามารถใช้แอปนอกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือแอปอย่าง goodnotes ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแซนจะมาโชว์ใน Twitter ให้ดูก่อนก็ได้ค่ะ เข้าไปที่แอป Twitter นะคะ และถ้าเราอยากต้องการที่จะทวีตข้อความอะไรนะคะ กดข้อความใหม่นะคะ เราสามารถเขียนลงไปได้เลยค่ะ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์ด้วยค่ะ นี่ ถ้าเราเขียนผิดนะคะ ก็ลบ ตามที่เราได้ทดลองมากี่แล้ว เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยเนาะ ไหนถ้าสมมติว่าอยากจะทำให้มันชิดกัน นี่ อ่ะ อยากให้มันแยกออกจากกัน <laughs> ก็สามารถทำได้เลยนะคะ หรืออยากจะ select ข้อความ โอ้โห ง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นอะไรที่เจ๋งเนาะ อันนี้ก็คือในแอป Twitter นะคะ หรืออย่างใน Facebook นะคะ เราสามารถเขียน Scribble เนี่ย ลงบน Search ได้เหมือนกันนะคะ สมมติอยากจะ Search ชื่อใครนะคะ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยค่ะ เจ๋งมากๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็อีกแอปหนึ่งนะคะที่เป็นแอปที่ไม่คิดว่าจะทำได้นะคะ แล้วเป็นแอปที่ฉันใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ ก็คือแอป goodnotes นั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะเขียนแล้วก็แปลงเป็นตัวพิมพ์เลยเนี่ย สามารถเข้าที่แอป goodnotes นะคะ แล้วก็เลือกที่ฟังก์ชันตัว T แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถใช้ Apple Pencil ของเราเนี่ยแหละ เขียนลงไปได้เลยค่ะ มันก็แปลงออกมาเป็นตัวอักษรให้เราได้เลยนะคะ อืม เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยเนาะ สามารถทำได้ในแอป GoodNotes ด้วยค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ที่มันเพิ่มเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้ในแอป Note นะคะ อย่างเช่น การที่เราเข้ามาในแอป Note นะคะ มันก็จะมีตัวปากกาให้เราเลือกสองอันแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะมีปากกาแค่อันเดียวใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกตัวที่มันเป็นตัว A แบบนี้ค่ะ มันเป็นปากกาที่เราเขียนนะคะ แล้วมันก็จะแปลงเป็นตัวพิมพ์ให้เรานะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการที่อยากจะแปลงเป็นตัวพิมพ์นะคะ อยากจะเขียนด้วยลายมือเรานะคะ ให้เราเลือกอันที่สองค่ะ มันก็คือเป็นการเขียนปกตินั่นเอง แต่ว่าความเจ๋งของแอปโน้ตใหม่อันนี้นะคะ ก็คือการที่เราสามารถเลือกข้อความเนี่ยได้เหมือนเป็นการพิมพ์เลย เมื่อก่อนนะคะ การเขียนในแอปโน้ตนะคะ มันจะเป็นเหมือนการวาดภาพแล้วเราไม่สามารถแก้ไขอะไรมันได้ง่ายดายนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถแก้ไขโดยการกด select แบบเนี้ยได้เลยนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับการที่เราเนี่ยเป็นฟังก์ชันการพิมพ์นั่นแหละ หรือว่าอยากจะเคลื่อนย้ายเพิ่มบรรทัดหรือว่าลดบรรทัดนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเช่นกันนะคะ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย หรือว่าอ่ะอย่างเช่น สมมติว่าเราเขียนเบอร์โทรนะคะ อันนี้เขียนเบอร์มั่วนะ แล้วเราอยากจะโทรออกเบอร์นี้นะคะ เราสามารถ คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเหมือนแค่เป็นรูปภาพใช่ไหมคะ เราไม่สามารถทำอะไรได้กับรูปภาพนี้ค่ะ แต่ว่าฟังก์ชันใหม่อันนี้นะคะ แค่การเขียนเนี่ยมันก็คือเหมือนการพิมพ์ค่ะ เราสามารถโทรออกไปในเบอร์ที่เราเขียนได้เลย เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยเนาะ ก็คือมันเพิ่มประสิทธิภาพให้การเขียนของเราเนี่ยเทียบเท่ากับการพิมพ์นั่นเองนะคะ สามารถได้หมดเลยนะคะ หรือว่าอยากจะเขียนไปเว็บนอกอะค่ะ เราก็สามารถเขียนลงไปนะคะ แล้วก็ กด มันก็จะลิงก์ไปที่ Safari ของเราให้ได้เลย เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ โห ว้าวมากๆเลยนะคะ กับฟังก์ชันนี้ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ที่มันทำได้นะคะ ก็คือการที่เราสามารถวาดวงกลมให้มันวงกลมขึ้น แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมพวกเรขาคณิตอะค่ะ แต่อันนี้ก็ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยใน GoodNotes มันก็ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> แต่ว่านี้มันก็เพิ่มประสิทธิภาพเข้ามาในแอป Note ขึ้นมานั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ มันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเขียนข้อความยาวๆ อย่างเช่นนะคะ ไม่รู้จะเขียนอะไรละ เขียนประมาณนี้ละกัน แล้วเราเนี่ยจะ copy ข้อความนี้ค่ะ ไป paste ลงที่อื่นเนี่ย เราสามารถ select ข้อความแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือก copy as text นะคะ แล้วเราสามารถไปวางไว้ที่ไหนก็ได้เลยนะคะ อย่างเช่นไปวางในแอป GoodNotes แบบเดิมก็ได้นะคะ จากตัวเขียนนะคะ แปลงมาเป็นตัวพิมพ์ให้เราได้เลยเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะคะ กับฟังก์ชันนี้ อ่ะแล้วก็การเคลื่อนย้ายค่ะ เราก็สามารถใช้อันนี้นะคะ เคลื่อนย้าย รูปภาพหรือว่าข้อความต่างๆของเราได้ง่ายดายนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนสีตัวอักษรก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็ทำได้ดีขึ้นกว่า อันเก่านะคะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันทั้งหมดคร่าวๆนะคะ ที่ Apple ได้เพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Apple Pencil ของพวกเราค่ะ และแซนเชื่อว่านะคะในอนาคตนะคะ เขาจะเพิ่มประสิทธิภาพมามากกว่านี้อีกนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ไหลลื่นมากกว่านี้อีกนะคะ และที่สำคัญค่ะแซนเชื่อว่านะคะ การรองรับภาษาไทยเนี่ยจะต้องมาแน่นอนนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ไหลลื่นและก็สนุกมากขึ้นแน่ๆนะคะ ยังไงก็ติดตามกันละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย